สวัสดีครับทุกคนผม Exblaze วันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษที่ผมตั้งใจจะทำมาตั้งแต่ตอน Subscriber ถึง หมื่น แล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาได้ทำจริงๆจังๆสักทีนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสอันดีละที่ผมจะมาเปิดใจคุยเกี่ยวกับเรื่องช่อง YouTube นี้นะครับรวมถึงตอบคำถามที่หลายคนถามเข้ามาไปจนถึงเรื่องทิศทางของช่องในอนาคตต่อจากนี้ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนทั้งคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด sub นะครับจนพา channel นี้มาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน Subscriber แล้ว รวมไปถึงขอขอบคุณเป็นการพิเศษไปถึง member ช่องทุกท่านที่สนับสนุนผมมาตลอดด้วยถ้าไม่ได้กำลังใจจากทุกคนช่องผมคงไม่มีวันเดินทางมาถึงจุดนี้แน่นอนนะครับ ไปเริ่มที่คำถามแรกสุดที่คนหลายๆคนถามเข้ามานะครับ เป็นคำถามที่ผมได้เข้ามาบ่อยมากๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจงงว่าเอ๊ะทำไมผมถึงยังไม่เคยบอกเรื่องนี้เลยใช่ไหมอย่างแรกเลยที่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยตั้งใจทำ YouTube ในรูปแบบที่อยากให้ทุกคนเนี่ยจดจำผมในฐานะ Exblaze ผู้คลั่งไคล้ซุปเปอร์ไซย่าสี่กูจิต้าราชาเกลือหรือชายผู้ที่จะโดนเดา Rising Rush ตลอดไปโอ้โหอะ
แม่ผมบอกแล้วไงครับนี่ผมอ่อยให้นะครับอืม
ผมจึงอยากให้ทุกคนจดจำผมในชื่อ Exblaze มากกว่าชื่อเล่นของผมจริงๆนั่นเองนะฮะส่วนเรื่องของอายุนั้นนะผมใบ้ให้สั้นๆแล้วกันเอาไปว่าผมอ่ะเกิดในยุค เก้าสิบ นะครับ จริงๆต้องเท้าความก่อนนะครับว่าไอเดียแรกสุดที่ผมจะเปิด channel เนี้ยคือผมคิดที่จะทำเกม Dokkan Battle <laughs> อันนี้คือหลายๆคนน่าจะพอรู้นะผมพูดในไลฟ์ไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยทำแล้วไม่มีคนดูเลยผมก็เลยตัดสินใจโอเคยังไงเราก็เล่น Dragon Ball Legends อยู่แล้วลองอัพดูแล้วกันเนาะลองอัพคลิปที่เป็น Dragon Ball Legends ไปเลยแล้วคลิปแรกเนี่ยก็เป็นคลิปที่เริ่มมีคนดูขึ้นมานะครับผมจำได้ดีเลยคลิปแรกนะครับนั่นก็คือคลิปสุ่มกาชาหา Ultra Super Saiyan สองโกฮังตอนนั้นเนี่ยผมลงทิ้งไว้คือกลับมาเช็คอีกทีเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์ได้ก็เห็นว่ามีคนดูประมาณ สองพัน กว่าคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยสำหรับผมคือเยอะมากนะทุกคนก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะเราคงต้องไปต่อที่ DBL และจุดนี้ก็เลยทำมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นี่ Yes Yes สุดยอด ต้องยอมรับตามตรงนะทุกคนว่า DBL ตอนเนี้ย ไม่ได้อยู่ในสถานะที่น่าชื่นชมสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นเกมที่แบบส่วนตัวผมผูกพันแบบไม่ต้องสืบเลยนะทุกคนเอาจริงๆก็เหมือนโดนมัดมือไม่ให้เลิกเล่นนะ <laughs> แต่มามาพูดกันจริงๆเนาะทุกคนก็มีหลายเรื่องที่ผมอยากให้เกมเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะแต่ก็ได้แต่ภาวนาให้ผู้พัฒนาเขารู้ถึงปัญหาจริงๆสักทีหรือจริงๆก็อาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้แต่ว่าอาจจะทำเป็นปิดตาไปนะครับทำเป็นมองไม่เห็นใช่ไหม แต่ในคลิปนี้ผมคงจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวคลิปจะกลายเป็นคลิปสองชั่วโมงไป โหข้อนี้ยากมากเลยนะเนี่ย Dokkan ครับคำถามต่อไป <laughs> เอาจริงๆนะแบบไม่ล้อเล่นนะทุกคนยังไงผมก็ให้ Dokkan นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะคือเราพูดกันตามตรงนะทุกคนในฐานะคนเล่นนะครับ Dokkan เนี่ยมันให้ความรู้สึกคุ้มค่าที่เราเปิดได้ตัวละครใหม่มากกว่า เพราะว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์ไปอีกยาวๆแถมต่อให้ตัวนั้นน่ะเก่าเกินแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ยังมีการ อี ซี เอ ใช่ไหมทุกคนคือถ้าใครได้เล่นแต่ฝั่ง Dragon Ball Legends ก็จะ อี ซี เอ ก็เท่ากับเซนไคแหละนะครับ ซึ่งไอ้ อี ซี เอ เนี่ยตัวละครใหญ่ๆของอีเวนต์ใหญ่ๆของ Dokkan ได้เนี่ย มันจะออกมาเก่งๆทั้งนั้นนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นคู่ แอล อาร์ Physical Super Saiyan สี่ Duo อย่างเงี้ยหรือคู่ God เงี้ยโหออกมาแต่ตัวคือ อี ซี เอ ดีๆทั้งนั้น ผิดกับ DBL ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ตัวละครเก่งเนี่ยแค่ไหนก็ตามทุกคนสุดท้ายเนี่ยพอมันหมดอายุเนี่ยก็หมดสิทธิ์ใช้อยู่ดีใช่ไหมผิดกันกับ Dokkan ที่ว่า DBL เนี่ยพอมันเซนไคแล้วหลายๆทีห่วยจนแบบเซนไคมาก็เท่านั้นอ่ะไม่ได้ใช้งานอยู่ดีซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยใช่ไหมทุกคน ก็ผมก็เลยว่าจุดนี้คือ Dokkan ดีกว่าเห็นเนาะเพราะ อี ซี เอ ออกมาส่วนใหญ่ก็ทำให้ตัวละครกลับมาเก่งขึ้นทั้งนั้นเนาะอายุการใช้งานตัวละครก็ยาวนานกว่านะครับส่วนข้อสองแน่นอน อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนช็อกแต่ผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่เกลียด พี วี พี มากๆครับผมใช่ครับ <laughs> ผมเนี่ยแหละเกลียด พี วี พี ซึ่ง ผมเกลียดการ พี วี พี ในทุกเกมไม่ใช่แค่กับ Dragon Ball Legends แน่นอนพอเล่นแล้วมันหัวร้อนมันตึงมันเครียดนะครับหลายๆคนก็อาจจะประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับซึ่งเกมที่มันเน้น พี วี อี มากกว่าอย่าง Dokkan เนี่ยผมก็เลยจะโอเคมันเพลินกว่ามันเล่นในเวลาที่เราแบบเครียดๆอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็มานั่งเล่นเงี้ยก็มันก็หย่อนใจได้บ้างเนาะแต่ถ้าเกิด DBL เนี่ยเล่นตอนเครียดๆก็คือเครียดหนักขึ้นไปอีก <laughs> ต่อมาเนี่ยจะเป็นคำถามที่เริ่มเฮฟวี่มากขึ้นแล้วนะครับ โดยแน่นอนว่าปัญหาเรื่องนี้นะครับมันแบ่งได้เป็นหลายข้อเดี๋ยวผมจะแบ่งตอบเป็นข้อๆแล้วกันหนึ่งก็คือเวลาในการทำงานผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยสังเกตเห็นแล้วว่าช่องของผมเนี่ยคือลงคลิปทุกวันหรืออย่างต่ำเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าคลิปแน่ๆนะครับซึ่งถามว่าการลงคลิปทุกวันเนี่ยเป็นอุปสรรคในการทำช่องของผมไหมคำตอบคือมันก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่มันเป็นการตัดสินใจของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละที่ผมเลือกที่จะลงคลิปทุกวันหรือลงให้ได้เยอะที่สุดเนาะ ถึงแม้ว่าผมจะใช้เวลาทำคลิปเนี่ยไม่ได้เยอะมากต่อคลิปก็จริงแต่บางทีเนี่ยเวลานอกเหนือจากการที่ผมใช้เวลาในการตัดต่อคลิปหรือคิดเรื่องคลิปเนี่ย คือผมรู้สึกเหมือนว่าในหัวของผมเนี่ยนะครับในเวลาว่างอย่างเช่นนั่งดูการ์ตูนนั่งดูอะไรอยู่ผมรู้สึกว่าในหัวของผมเนี่ยมันนั่งคิดแต่เรื่องคอนเทนต์ตลอดเวลาจะทำคอนเทนต์อะไรดีทำคลิปแบบไหนออกมาดีตลอดเวลาจนบางครั้งรู้สึกว่าเหมือนไม่เคยได้พักจริงๆนะครับทุกคนแต่เรื่องนั้นก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่ของผมซะทีเดียวนะทุกคนนะมันก็ค้างคาในหัวบ้างแหละเพราะเราต้องเราต้องคิดถึงมันตลอดใช่ไหมทุกคนมันก็เป็นงาน ส่วนอุปสรรคข้อที่สอง ถึงแม้ว่าผมต้องพูดตามตรงเลยว่า community ของพวกเราเนี่ยเป็น community ที่สุดยอดมากๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมมีกำลังใจทำคลิปมาตลอดเอาจริงๆนะครับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจผมทั้งหลายเนี่ย เป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ผมมีแรงสู้ต่อในวันที่ท้อจริงๆครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าเส้นทางนี้จะโรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้ว เมื่อมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาของโลกนี้ เราไม่มีทางทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้ตลอด เพราะว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมทุกคน อันนี้ผมเข้าใจดีนะครับ นานทีปีหนก็จะมีคอมเมนต์แย่ๆโผล่มาบ้าง ซึ่งแต่คิดเป็น rate ก็คงจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเอาจริงๆมันก็กระทบจิตใจผมตรงๆแน่นอนแหละนะครับ มีใครบ้างไม่รู้สึกใช่ไหมบางคอมเมนต์เนี่ยมันก็ติดอยู่ในหัวผมไปเป็นเวลาแบบ สองสาม วันเลยก็มีกว่าที่ผมจะปล่อยผ่านได้จริงๆเนี่ยทุกคนปอลอนะทุกคนต้องยอมรับเลยว่าผมเนี่ยก็เป็นคนคิดมากด้วยแหละ <laughs> แต่สักวันหนึ่งนะฮะผมก็คงแข็งแกร่งพอที่จะรับมันได้ดีขึ้นนะครับเอาเบจิต้าเป็นไอดอลแล้วกันนะ คือเสียงเหล่านั้นอาจจะมีผลกับผมน้อยลงไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นคอมเมนต์ติเพื่อก่อผมยินดีรับเสมอครับเพียงแต่เลือกใช้คำที่เคารพซึ่งกันและกันนะครับเป็นสิ่งเดียวที่ผมขอ ขอย้อนกลับมาที่เรื่องอุปสรรคในการทำ channel ครับอุปสรรคต่อไปนี้ที่ผมจะพูดก็คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการทำ YouTube ของผมครับพูดตามตรงเลย แต่ก่อนอื่นใดเลยเนี่ยผมต้องขออธิบายช่องทางการหารายได้ของ YouTube ก่อนเผื่อใครที่ยังไม่ทราบข้อหนึ่งแน่นอนว่าสำคัญที่สุดก็คือยอดจากการที่ผู้ชมดูโฆษณาที่ขึ้นมาเวลาดูคลิปของช่องผมนั่นเองโดยแน่นอนว่าหลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าหากดูโฆษณาจนจบไม่กดข้ามเนี่ยจะเป็นการสนับสนุนเจ้าของช่องได้มากขึ้นเพราะอะไรเพราะยูทูบเบอร์เนี่ยจะได้รายได้จากโฆษณามากขึ้นหากผู้ชมแสดงออกว่าสนใจโฆษณาเหล่านั้นนั่นเองแต่ดูไม่จบไม่เป็นไรนะทุกคนอันนั้นก็แค่ถ้าอยากสนับสนุนด้วยทางใดทางหนึ่งนะครับ ส่วนช่องทางรายได้ทางที่สองเนี่ยก็คือช่องของผมเนี่ยมีการเปิดให้สมัครสมาชิกซึ่งจะเป็นการสมัครรายเดือนโดยสมาชิกเนี่ยจะได้รับตาสัญลักษณ์หน้าชื่ออีโมจิแบบพิเศษรวมถึงสิทธิพิเศษอีกมากมายซึ่งรายได้ตรงเนี้ยทาง YouTube จะเอาไปสามส่วนซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณชาว Exblazer ทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนช่องทางที่สามนะครับก็คือการที่ผู้ชม donate ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ Super Chat Super Sticker รวมไปถึงการ Gift Member ให้ผู้ชมคนอื่น ซึ่งในส่วนนี้ผมก็ได้เจ็ดส่วนจากสามส่วนเช่นกันเช่นเดียวกับการสมัครสมาชิก ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่ ยอมรับเลยทุกครั้งที่ผมได้ Super Chat เนี่ยผมโคตรมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นแบบสุดๆเลย ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ YouTube ละก็จะเป็นจากส่วนอื่นๆ อย่างเช่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับ YouTube เป็นคนจ่ายละซึ่งพอรู้วิธีการได้รายได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย และอุปสรรคที่ว่ามันคืออะไรกันล่ะ อุปสรรคนั่นก็คือรายได้จาก YouTube นี่แหละครับ หลายๆ คนอาจจะเริ่มสงสัยกันแล้วว่ารายได้จาก YouTube ของผมต่อเดือนอยู่ที่ ก็จะให้พูดตัวเลขตรงๆเนี่ยบอกเลยว่าบอกยากนิดนึงเพราะว่าแต่ละเดือนน่ะมันไม่เท่ากัน แต่ถ้าให้เฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณระดับแรงงานขั้นต่ำของประเทศไทยแหละครับ ก็ถ้าถามว่าตัวเลขนั้นน้อยไหมก็ต้องเปรียบเทียบกับเวลาที่ผมลงทุนให้กับช่องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมทำคลิปทุกวัน ซึ่งนั่นก็ชัดเจนแล้วว่าตัวเลขที่ได้มันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ผมเสีย ซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่า YouTube จะไม่ใช่รายได้เพียงทางเดียวของผมเนี่ย เพราะถ้าใช่จริงผมก็คงอยู่ไม่รอดแล้วแหละ <laughs> แล้วพอมาลองมองลึกๆลงไปเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ถ้าได้แรงงานขั้นต่ำก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอสำหรับงานเสริม ถ้ายังไงก็มีรายได้หลักอีกทางอะไรอย่างเงี้ย คำตอบคือไม่ครับ เพราะเหตุผลที่ผมมาทำ YouTube จริงๆแล้ว คือผมตั้งเป้าให้ YouTube กลายมาเป็นงานหลักของผมครับ ข้อสรุปนี้ก็เลยไปเชื่อมกับคำถามต่อไปว่า สิ่งหนึ่งเลยที่ผมต้องพูดก่อนเลยว่า แน่นอนว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปของช่องผมตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าคอนเทนต์หลักของช่องผมคือเกม Dragon Ball Legends อาจจะมี Dokkan หรือช่วงหนึ่งผมก็ทำ Jujutsu Kaisen Phantom Palace ด้วย และนานๆทีก็อาจจะมีเกมอื่นแทรกๆบ้าง แต่คอนเทนต์ที่ลงบ่อยที่สุดก็คือ Dragon Ball Legends อย่างแน่นอน ซึ่งพอถามว่าจะทำยังไงให้คอนเทนต์ของ Dragon Ball Legends ของผมมีคนดูมากขึ้นนั้นน่ะ ก็ต้องมองย้อนไปที่ตัวเกม และก็ฐานคนเล่นของเกมนี้ซะก่อน โดย DBL เนี่ยเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่ามีคนเล่นในไทยน้อยเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆ เทียบกับเกมมือถืออื่นๆก็ได้เนาะ แน่นอนว่าแฟรนไชส์ Dragon Ball เนี่ยเป็นอะไรที่ดังระดับโลก ทุกคนรู้จักกันหมดแน่นอน
And we will win!
แต่เราก็พูดแบบนั้นเช่นกันกับ DBL ไม่ได้ ซึ่งถามว่ามันสำคัญกับผมยังไง คำตอบคือจำนวนผู้เล่น DBL อ่ะผกผันโดยตรงกับจำนวนคนดูของช่องผมนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกมนี้ทำผลงานได้ดี ปล่อยตัวละครให้ไฮป์ออกมา หรือน่าสนใจมากๆ เป็นตัวละครที่คนชอบกัน ช่วงนั้นยอดวิวคลิปของผมก็จะสูงขึ้นเป็นพิเศษ แต่ก็กลับกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เกมมีกระแสแง่ลบเยอะๆ หรือปล่อยตัวละครที่ไม่น่าสนใจเท่าที่ควรออกมา คนดูผมก็จะตกฮวบตามไปเช่นกัน คำถามคือ ไม่ใช่อีกนั่นแหละนะครับ แต่ลักษณะของคนเล่นเกมนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพตามง่ายๆนะฮะ นายโทชิ เก็บเพชรมาจำนวนมากจำนวนมหาศาลเป็นเวลาหลายเดือน เก็บหอมรอมริบมานะครับทำทุก mission เคลียร์ทุก content เพื่อหวังจะมาเปิดตัวละคร ultra ที่เก่งเทพเกินหน้าเกินตาตัวระดับอื่นไปอย่างสิ้นเชิงเนี่ยตัวโทชิเองจะได้มีพื้นที่ไปเล่น พี วี พี ชนะกับเขาบ้าง แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคือนายโทชิเกลือครับ และเอาเพชรทั้งหมดที่มีไปละลายน้ำหายไปหมดเกลี้ยง walk away โดยที่ไม่ได้ ultra สักตัว แถมตัวข้างตู้ก็เป็นแค่ตัวห่วยๆ ที่จะไม่ช่วยให้ทีมเขาดีขึ้นเลย ตามภาษาตู้ ultra คำถามคือ นายโทชิจะมีกระจิตกระใจเล่นเกมนี้ต่อไหม กับแบบที่สอง นายธานิ เพิ่งโหลดเกมมาเล่นได้แค่วันเดียว เก็บเพชรมาได้ หนึ่งพัน เพชรพอดี พร้อมที่จะไปลงสุ่มตู้ ultra ตู้เดียวกับนายโทชิเด้ๆแต่ผิดกันกับนายโทชิ นายธานิเนี่ยสามารถเปิดได้ ultra มาสองตัวใน multi เดียว ซึ่งผลลัพธ์ก็จะออกมาว่านายธานิเนี่ยจะมีความสุขกับเกมนี้มากๆ แล้วคงจะเล่นเกมต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยใช่ไหมไม่พอแค่นั้น นายธานิตัดสินใจจะไปเม้นอวดในช่อง Exblaze ในคลิปสุ่มล่าสุดว่า โอ้สุ่มออกมาง่ายมากเลยพี่ ผมได้ ultra สองตัวในหนึ่ง multi เอง บังเอิญบังเอิญ นายโทชิมาเห็นคอมเมนต์นั้นพอดี เป็นการตอกฝาโลงให้นายโทชิตัดสินใจเลิกเล่นโดยสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งตัวอย่างทั้งสองเนี่ยมันคือวัฏจักรของเกมนี้ครับ คนเกลืออยากออก คนเฮงอยากเข้า ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเลขจำนวนของคนเล่นนั้นอ่ะ มันจะแกว่งอยู่ที่เท่าๆเดิมตลอด เพราะในวันที่มีคนเข้ามาเล่นใหม่เนี่ย ก็จะมีคนเก่าเลิกไปเช่นกัน เกมเนี่ยจึงไม่มีการเติบโตที่คงที่พอจะทำให้คนเล่นเยอะขึ้นในท้ายที่สุดนั่นเอง และถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับผม ง่ายๆเลย เพราะการที่ผมตั้งเป้าจะทำให้ YouTube เป็นงานประจำได้นั้น คอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยต้องมีศักยภาพและฐานคนดูใหญ่พอที่จะพาผมไปถึงจุดนั้นนั่นเอง ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่มีฟิลเตอร์เลยคือ หาก DBL ไม่มีวันที่จะโตไปกว่านี้ ช่องผมก็เช่นกันจำนวน Subscriber เนี่ยอาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนใหม่มาเรื่อยๆ ใช่ไหมทุกคน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจำนวนวิวต่อคลิปจะเยอะขึ้น ซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะทำให้รายได้จากโฆษณาไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง ซึ่งพอพูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมจะสื่อว่าคำตอบสั้นๆคือไม่ ส่วนคำตอบยาวๆก็คือ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะผมมีแผนเรื่องคอนเทนต์ในใจอีกมากมายไปหมด มีอะไรที่ผมยังอยากทำเยอะไปหมด โดยนั่นก็คือใจความสำคัญที่สุดที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นเอง แน่นอนว่าตลอดมาเนี่ยผมค่อนข้างโฟกัสไปที่คอนเทนต์เกม DBL เป็นหลักมาตลอด แต่นับจากนี้ไปผมจะเริ่มมีการแทรกเกมอื่นๆเข้ามาใน Channel มากขึ้น ซึ่งขอพูดให้เคลียร์ตรงนี้ไว้ก่อนที่ใครจะด่วนสรุปไปคือ ผมไม่ได้จะเลิกทำคอนเทนต์ DBL ยกเว้นแต่ว่าเกมจะปิดตัวไปซะก่อน ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะขอกับผู้ติดตามทุกคนคือ ช่วยเปิดใจรับชมเกมใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ รับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เอาล่ะ ได้เวลาที่จะมาพูดถึงเกมที่ผมสนใจที่จะทำลงช่องกันเลย เกมที่หนึ่ง Seven Knights Rebirth เกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมมือถืออันดับหนึ่งในดวงใจผม ตั้งแต่ผมเล่นเกมมือถือแรกๆเลยอ่ะมันเป็นยุคแรกๆเลย Seven Knights น่ะภาคแรกนะครับ มันออกมาโอ้โหหลายปีมากๆแล้ว เกินสิบไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่คือนานมากๆแล้วก็คือเป็นเกมมือถือแรกๆที่ผมติดเลยเนาะเป็นเหมือน gateway ที่ทำให้ผมเริ่มมาเล่นเกมมือถืออย่างจริงจังก็คือ Seven Knights เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีเวอร์ชั่นใหม่ มากลับมาเปิดเป็นภาค Rebirth เนาะยังไงเนี่ยผมก็ไม่มีทางพลาดแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยก็น่าจะเปิดตัวภายในเดือนนี้ ถ้าไม่มีอะไรล่าช้าไปกว่านี้ ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในเกมที่ผมตั้งใจจะทำลงช่องนี้มากๆนะครับ เกมที่สอง Roblox <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เกมที่สาม Genshin Squadra นะครับ เกมอีกหนึ่งเกมจากซีรีส์ Dragon Ball เนี่ยแหละนะ เกมนี้คือขึ้นชื่อเลยนะครับ เป็น โมบ้า เนาะก็ผมทำลงช่องไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเกมแนวไหนก็ลองเอาชื่อไป search ได้นะครับ เกมนี้ก็น่าสนใจมากๆ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ผมก็คงจะไปเล่นแน่ๆนะครับ ส่วนเกมที่สี่เนี่ย อันนี้ผมกำลังตัดสินใจอยู่ แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแผนลงเกมจากค่าย HoYoverse หรือว่ามิโฮโยนั่นแหละ สักเกมในอนาคตนะครับ อาจจะไม่เป็น Honkai Star Rail ก็ Zenless Zone Zero เพราะส่วนตัวเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าผมรักเกมจากค่ายนี้มากๆ เพราะค่อนข้างจะเป็นเกมที่ friendly กับผู้เล่นทุกคนไม่น่าเลือดนะครับ โอกาสที่เราจะได้ตัวละครใหม่จากเกมนี้มันสูงมากๆ ถ้าเราบริหารเพชรดีๆ วางแผนดีๆ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือหลักๆของช่องเนี้ยก็จะเน้นเรื่องของเกมกาชาจากอนิเมะต่างๆ ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจ นอกเหนือไปจากที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเล่นเกมไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาเสนอกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ตลอดอยู่แล้ว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอนาคตก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน นี่เป็นแค่แผนคร่าวๆที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับ ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็อยากบอกกับทุกคนว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมเสมอมาด้วยนะครับ ถึงแม้ผมจะทำตามความคาดหวังของทุกคนไม่ได้ แต่ผมสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกกำลังใจจากทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดี เจอกันครับ